มีหลายคนเคยถามลุงทัศน์นะว่า ถ้าเกิดย้อนอดีตไปได้เนี่ยลุงทัศน์จะกลับไปแก้ไขอะไร อดีตมันย้อนกลับไปได้ด้วยเหรอ ถ้าสมมุติว่าลุงทัศน์มีโอกาสหรือว่าได้รับโอกาสให้ได้ย้อนกลับไปแก้ไขอดีต ลุงทัศน์คงไม่ไปลุงทัศน์อาจจะนำโอกาสเนี้ยนะครับไปหยิบยื่นให้กับคนที่ทำร้ายลุงทัศน์ให้เขากลับไปแก้ไขอดีตเขา เพราะที่ผ่านมาลุงทัศน์คิดว่าลุงทัศน์ทำดีที่สุดแล้ว เป็นเด็กที่ดีของพ่อแม่ ทำงานก็ส่งเสียพ่อแม่ เป็นองค์ประกอบหลักที่สำคัญของคนดีคนหนึ่งที่สมควรจะทำ คนที่สมควรกลับไปแก้ไขอดีตที่สุด ก็คือคนที่ทำร้ายลุงทัศน์ ไม่ใช่ลุงทัศน์ เพราะเขาได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ผิดพลาดอย่างรุนแรง ทำให้ตัวเองลำบาก ทำให้ครอบครัวลำบาก ถ้าวันนี้คุณกำลังสับสน แล้วคุณกำลังคิดว่าเฮ้ยคุณอยากกลับไปแก้ไขอดีตที่ผิดพลาด ให้คุณเลิกคิดซะนะครับ แล้วหันกลับมาทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ให้มีความสุขที่สุด เพราะปัจจุบันจะเป็นผลลัพธ์ของอดีต แล้วก็สืบเนื่องไปในอนาคต ทำปัจจุบันให้มีความสุขที่สุด คุณจะมีอดีตที่ดี และมีอนาคตที่สดใส อยู่กับปัจจุบันนะครับ เชื่อลุง